สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแอบดูพฤติกรรมน้องกระรอกกันนะคะ กระรอกมาใหม่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่คู่นี้มาใหม่นะคะ สีเขาสวยมากเลยค่ะ นู่นอีกข้างบนมาอีกแล้ว เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมา เอายังไงดีคะ เจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นมา ไอตัวนั้นตัวข้างบนนะคะ ตัวเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาค่ะ เจ้าถิ่นมาตัวอยู่ข้างบน ดูว่าจะมากัดพวกนี้ไหมอะอ๋อ พวกเดียวกัน น่ารักมากเลยค่ะ มีขาวแดงเข้มนะคะ ไอตัวนั้นสีเข้มค่ะ แล้วก็ตัวนี้สีแดงค่ะ มี3ตัวค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ สวยงาม โอ้กินด้วยกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเอากล้วยไปวางไว้อีกค่ะ เดี๋ยวเอากล้วยไปวางไว้อีก เดี๋ยวกล้วยไปวางไว้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว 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 ไม่แย่งน้องๆด้วย โอ้นิสัยดีจังเลยวันนี้มาน่ารักมาก แต่ทำไมกระแตเขากัดอะคะ กระแตมาเขากัดนะ วันนั้นเขาไล่กัดกระแตด้วยนะ เขาไม่ให้กินนะ แต่ทำไมกระรอกเขาไม่กัดแปลกเนาะ ดีจังเลยค่ะ น่ารักมากเลยอะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ มะม่วงนะคะ กล้วยนะคะ ต้องมีให้ทุกวันค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนให้ทุกวันด้วยนะคะ น่ะ โอ้โห กินกันแบบ